เอา ก็สวัสดีค่ะ มาพบกับจุ๋มอีกคลิปนะคะ คลิปรีวิวมีดสวยงามพร้อม สะสมนะคะ พกพา จะจะไปสิพกพาหรือเปล่า สวัสดีช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณช่อง YouTube นะคะ ที่มีพื้นที่ให้จุ๋มนะคะ ขอบคุณค่ะ สิวขึ้นจ้ะจะมันสิขึ้นอย่างบ้าบ่ายแท้ มาขึ้นหรือสิโพกับบ่โพสิ ให้มันเป็นหัวกับบ่เป็นนั่นแบบ ครึ่งครึ่งกลางๆอยู่นี่มันเฮ็ดให้หน้าของช้ำมันบ่ได้สงสัยจะ ไปเฮ็ดอันนั้นหลายนะมาตีฝ้าหลายเลยเป็น <laughs> นะคะ นะ ฝากกดอย่างแล้วเขาว่า ถูกก็ยังบ่แน่ใจนะว่าเขาเฮ็ดใดๆยังบ่เข้าไปเบิ่งข้อมูลเลยเพราะว่า ถ้าได้เฮ็ดงานเนี่ยบ่มีเวลาว่าจับโทรศัพท์ลูกค้ามันต้องฟ้าวเฮ็ดบ่ซ้ำมันสิบ่เสร็จจักเทื่อนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าจุดเฮ็ดบาร์โค้ดไว้อยู่หน้าคลิปนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะเบอร์โทรศัพท์แล้วก็บาร์โค้ดไลน์นะคะ ให้ลูกค้าเข้าไปแบบว่าไลน์แล้วก็เพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อนปุ๊บแล้วก็มันจะมี คล้ายๆแบบว่าสแกนไลน์อะค่ะสแกนบาร์โค้ดอะค่ะแล้วลูกค้าก็เอา เอาตรงนั้นแหละช่องว่างตรงนั้นแหละสแกนตรงบาร์โค้ดเลยปิ๊บนั่นไง แม่ก็สิขึ้นหน้าจุกเปอร์เจอเพอเวอร์อยู่ นะคะ สั่งเลยสอบถามเลยนะคะเข้าใจค่ะลูกค้าบางบางท่านก็เป็นบางท่านก็บ่เป็นคนเฮาเฮากับบ่ได้เว้าอย่างกันเนาะบ่ว่ากันเนาะ ประคำอยู่กันมีอยู่เด้อแต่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 เส้นละสี่ร้อยนะคะไปทางเพิ่มห้าสิบบาท เพราะว่าจุ๋มเอาไม้ ชิ้นเล็กๆอ่ะ มาทำมันบ่เป็นชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กๆที่ทำกับฝัก นะคะที่มันมีเหลือไม้ประมาณนิดๆหน่อยๆจุ๋มต้องมาเจาะทีละ เม็ดทีละเม็ดนะคะ ให้มันได้งามเพราะที่อื่นมันบ่ค่อยมีงานงามจุ๋มก็ เหนื่อยกับการเจาะนี่ก่อนเพราะว่ามันแผ่นเล็กในการเจาะมันยากนะคะ มามาดีกว่าเล่มที่หนึ่งนะคะ เหล็กแหนบนะคะตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุดน้ำมันตามสูตรของช่างนะคะขัดเงากระจกนะคะแล้วก็ทำเป็นด้านด้านด้ามไม้มงคลนะคะหมดมูเสกที่ลอยเชือกครบน้องนกยุงไม่มีฝัก ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบสองนิ้วนะถ้ามาถึงนี่ก็สิบห้าไอ้ สองจุดห้า นะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดหก นะคะสันหนาหกมิลนะคะด้าม ห้าจุดห้า นะคะ มาเร็วไปเร็วจุดไปเฮ็ดฟักให้ลูกค้าลูกค้าสั่ง สั่งมีดแล้วไปเฮ็ดฟักยังบ่ได้ปิดมีดอะไรนะ อยู่ นะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มที่หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยนะคะ รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะ เล่มที่สองปุ๊บ มันจะเป็น เน็บ สันหยักนะคะ เห็นไหมคะ เหล็กแหนบนะคะ ด้ามไม้มงคลน้องยุงนะคะหมดโมเสกที่รอยเชือกครบนะคะ ปุ๊บ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะสันหนาแปดมิลนะคะ ด้ามหกนิ้วนะคะ ถ้างานสั่งจะได้ไปแบกก็ได้ลูกค้าแต่ว่าลายไม้ไม่เหมือนกันนะคะ มันจะไม่กลิบเดี๋ยวถ้าทำสันหนาๆแต่ว่าถ้าอยากให้กลิบก็บอกจุมได้ เดี๋ยวจะให้ช่างให้กลิบกลิบ <coughs> กว่านี้ โอ้ยลืมบอกราคา เล่มที่สองนะคะหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเล่มที่สามปุ๊บ คัตติ้งนะคะ ด้ามไม้มงคลน้องยุงนะคะหมุนโมเสกที่เราเชือกครบนะคะ แอน ลายสายพานนะคะ สีดำ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนาเจ็ดมิลนะคะด้ามจะ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ มา หนึ่งพัน บาท ถ้วนนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย นี่จุ่มไปคัดมาเนี่ย อ่ะ เล่มที่ห้านะคะมาพร้อมซองหนังนะคะ หนังวัวแท้นะคะด้ามก็จะเป็นด้ามฉลุรังผึ้งนะคะ ลอกเรียบร้อยนะคะ นี่เนาะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด สันหนาห้ามิลนะคะด้ามจะ ห้าจุดเจ็ด นะคะ หมดโมเสกที่เราเชือกครบ อืม นี่สิบาทมือพระเจ้าให้เบิ่งจะไปก่อนนะ พร้อมซองหนังนะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ค่ะรวมส่งปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อย เล่มที่ห้าปุ๊บ ชุดไม้มงคลนะคะน้องยุงนะคะ หมดโมเสกที่เราเชือกครบนะคะ ยุงไปคัดมาเนี่ยคัดเมื่อเช้านี่แหละ อ่ะ ลายไม้นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสอง สันหนาสี่มิลนะคะ ด้ามจะ สี่จุดแปด นะคะ นะคะ มาพร้อมฝักเนาะ นะคะ หนึ่งห้าเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย เล่มที่หก ซองหนังนะคะ ฟุบ ด้ามไม้มงคลนะคะ ให้ดูข้างในก่อน ซองหนังจุ่มมันจะเป็นคล้ายๆกับไอ้อันนั้นกระเป๋าเห็นบอก ไม่ให้มันโดน หนังวัวนะคะเอ้ยไอ้แม่นั่นแหละไม่ให้มันโดนหนังวัวนะ โบวี่นะคะ เหล็กเหล็กแหนบนะคะตีร้อนขึ้นรูปชุดมันตามสูตรของช่างนะคะหมุนมูเสกที่ร้อยเชือกครบ ใส่ safeguard นะคะ ใส่ safeguard นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่สี่ หนึ่งจุดสี่ สันหนาสายสี่มิลนะคะ สี่มิลด้ามยาว สามจุดห้า นิ้วนะคะ กรีดแล้วกรีดอีก ท่านมีดน้อยมันก็ห่วงกรีด ทำคมโบราณนำค่ะตัวนี้เห็นบอกมันจะมาเห็นมาเห็นเป็นรูปกรีดนะคมโบราณนะคะ มาพร้อมซองหนังนะคะชุดนี้นะคะ หนึ่งห้าเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะ มาเล่มที่เจ็ด เดี๋ยวไปโมใหม่มาเนี่ย ขัดเองกับมือนี่แหละมือเซ้านี่แหละ นะคะ ไอ้อย่างก็ด้าม รังผึ้งนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่สองนิ้วสันหนาหกมิลนะคะ ด้ามจะห้านิ้วนะคะ สันมันหนามันสิบกลิปนะคะแต่ถ้าลูกค้าเสียเอากลิปจุ่มสิเพศให้ไม่ใช่ประมาณนี้ พอ
เสียง เมสเซนเจอร์
นะคะ เก้าร้อยบาทค่ะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ สินค้ามีประกันทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะฝากสนับสนุนJUMMiหน่อยนะคะ นะคะร้อยกว่าบาทนะว่าลูกค้าบอกเถื่อนะสำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้JUMMiสวัสดีค่ะบ๊ายบาย